สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะชวนผู้ชมนะครับ มากินข้าวกับน้ำพริกด้วยกัน น้ำพริกของเราวันนี้นะครับ เป็นน้ำพริกมะกอกนะครับ ผม
โอ้โห
วันนี้มีปลานิลทอดตัวใหญ่ๆมีผักสดผักต้มนะครับ แล้วก็ต้นหอมสดๆที่เราปลูกเองนะครับ ผม
น้ำพริกมะกอกนี่ผมชอบมาก
ช่วงนี้มะกอกเริ่มหล่นแล้วนะครับ น้ำพริกที่ฮิตตอนนี้คือน้ำพริกมะกอกนะครับ
ใช่
ผม วันนี้จัดมาถ้วยใหญ่เข้มข้นมากข้าวเหนียวรอพร้อมจ้ำ
เอาก่อนเลย <laughs> อยากกิน มันจะหวานนะมะกอก อืม
ได้ป่ะ
อร่อย
จิ้มเลยนี่ยิ่งกินร้อนๆนะ ตอนเช้านะโอ้โห มันจะเข้ากันมาก อือหือ เป็นไง
อร่อยมาก ผมชอบตรงน้ำพริกมันหวานๆนิดนึงอ่ะ
อืม
กับข้าวนึ่ง
นี่
เอาเลย เผ็ดไม่ไหว
อือหือ ปลาทอดคุณผู้ชม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มาติด
มะละกอ
นี่นี่ก็มีก้านจอง
อืม
อืม
มันเป็นผักชอบชอบ
ผักหลายอย่าง อืม มาได้ครับผมปิ่นน้องเอาอา กินข้าวเติมกันนะครับผม อืม อืม
ข้าวน้ำพริกแล้วมั้งนะเอา
ไม่เป็นไรน้ำผักมันอยู่ข้างใน อืม
มันเสร็จยังหวาน
เหรอ
อืมหวานแบบหวานเลยอ่ะ
นี่ต้นหอมสดเข้านะ อืม อืม อืมกระจองนั้น
เอาเลย
มีแต่มะเมาะนั่นแหละพักมานี่เนาะ
กินตามใจอยากกับผักวันนี้
ก้านจอง หวาน ข้าวเหนียวอย่าได้เอาเลย
<laughs> กินมั่ง
กินน้ำพริกผักเล่น
มันยังหวานกับพวก
ต้นหอมอย่างเข้าอ่ะ
ถ้ามะกอกเริ่มเยอะเดี๋ยวไปใส่ส้มตำด้วย
โอ้ยมีเยอะ
ใส่ส้มตำ
เก็บมาถุงนึงน่ะ ว่าตอน
ใส่ส้มตำ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่ส้มตำ มันจะหวาน
อ่าทำให้ส้มตำอร่อยกว่าเดิม
ใช่ ถั่วพลู
อันนี้มันแก่แล้วทำไมมันเหนียวเหนียวจัง
นั่นอ่อนเนี่ย เล็ก กระเป๋าขาเขือลาย
ขอแล้วกันจอง
นะ
นี่ไง
ผักกาดก็มี กินข้าวกับน้ำพริกอร่อยดีคุณผู้ชม
ผักลวกผักต้ม
ง่ายๆปลาไม่ค่อยนี่หรอกปลาไม่ค่อยเปลืองเลย
ผักเยอะ
ต้นหอมอย่างเข้าอ่ะ ถั่ว ถั่วต้ม
มันกลมๆ กลมกลม
อืมน้ำพริกเผ็ดอ่ะยิ่งกินยิ่งเผ็ดนะเนี่ย อยากกินน้ำพริกกะปิอ่ะกะปิปลาทูดอกสโนทอดเนี่ย
ดอกสโน
ทุบไข่ทอด พรุ่งนี้อาจจะจัด
ดอกกระเจียวมีไหม คิดถึงดอกกระเจียวอ่ะ
หน้าแรงแล้วไม่มีแล้ว
กันจองหวาน โอ้รู้นี่ <laughs> แบ่งครึ่ง
อันนี้มาทำแก้วหน่อย
มันจะไม่ค่อยมันมันจะหวาน
ลูกน้องกินอะไรล่ะครับ วันนี้ข้าวกับน้ำพริก
หัวปลาให้มันไหมล่ะ หัวอาหารให้ อืม
เนี่ยเม็ดมะ
เผ็ดแซ่บขนาด
เม็ดมะกอกอ่ะเนี่ยอันนี้เปลือกอันนี้เปลือก อืมอันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งนาเนี่ย
ยอดเล็กๆนี่
กินผักบุ้งจะดูการไกล
เผ็ดอ่ะ
สายตาจะดี
อืม
ปลาตัวยังใหญ่ อืม มะลิ้นฟ้า เพิ่มความเผ็ดคุณผู้ชม
ไม่ไหว ขนาดผมไม่กินผมยังเผ็ดแล้ว
นี่อยู่นี่โอ้ผมอุตส่าห์ตามหา
อืม
ไหน
มันกล่องนี้เนี่ยเมื่อกี้
หมดแล้วเหรอ ไม่กินเหมือนขาด อะไรไปสักอย่าง ถ้ามีแล้วไม่กินอ่ะ อืมกำเข้าไป น้ำปลา
ขาว
อืม แซ่บคักแซ่บคัก อืม เอา เผ็ดอะผักต้มนั่น
น้ำพริกเผ็ดมากวันเนี้ย แล้วจิ้มครั้งแรกผมจิ้มเยอะๆนะมันอร่อย แล้วมาจิ้มหน่อยเดียวละ อมเลย
เอา
ใส่ปากเลย
เอา
<laughs>
อืมยังหวานคุณผู้ชม ครับ
ดับเผ็ดดับเผ็ด
มันเข้าอะไรกับต้นหอมเนี่ยฮะ
มันชูกันเนี่ย
มามะกอกเนี่ย นะ
อันนี้มันซ่าอันนี้มะกอกมันแบบมันหวาน
มันแบบเข้ากันเลยอ่ะ
ไปจู้กันนะ ผมกินไปสองยอด น้ำตาเล็ดเลยเมื่อกี้
ทำไม
เผ็ด
ไอ้น้องเคยกิน ผัดดอกหอมไหม
ผัดเลยนะ
ดอกหอม
ไม่เคย
ดอกหอมแดงอ่ะ
ไม่ไม่เคยเลย
เนาะ ยายไม่เอามาทำให้กินเลย
ไม่ หรือว่า ได้เอามาแต่ผมไม่ได้กินก็ไม่รู้แต่จำได้ว่าไม่เคยกิน ส่วนมากจะกินแต่กับน้ำพริกผักต้มพวกนี้
ผมยังชอบเลยนะคุณผู้ชม
นะ
ดอกหอมผัดดอกหอมเนี่ยมันหวานมันอร่อยอ่ะ
ไม่เคยกิน
แต่ถ้าแต่ไม่อยาก แต่ก็ไม่อยากกินเยอะเพราะว่ามันเป็นต้นดอกหอมนะคนอื่นเนี่ย
อ๋อมันไม่ใช่เราปลูกเองนะ
เออถ้าปลูกเองโอเคแต่มันต้องมีแต่มันต้องเป็นหอมแดงนะถึงมันจะมีดอก
เหรอ
เออหอมแบ่งไม่มี นี่หอมแบ่ง
ไม่ ไม่เคยกิน
ต้องหอมแดงมันจะออกดอกดอกเขาก็ไปหักดอก
บอกเคยหั่นดอกมันซ้ำ เอาดอกมันมาผัดเฉยๆมา
ใช่ ดอกหอมแดงอ่ะดอกหอมอ่ะอร่อย มันจะหวานมันจะโอ้โห ผัดใส่ไข่เนี่ย
ต้องร้องเลยล่ะ
ไปวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมตอนนี้ก็อิ่มไปเรียบร้อยครับผมสำหรับวันนี้เนาะกินผักเยอะกว่าปลานะครับผม
เธออิ่มผักเลย
อร่อยกินข้าวน้ำพริกมื้อนี้อร่อยมากเป็นน้ำพริกมะกอกซึ่งเป็นมื้อแรกของปีนี้ด้วยนะครับผม
อืมอร่อย
มะกอกกำลังหล่นนะครับอร่อย
เผ็ดๆหวาน
ไปกินน้ำนี่หวานคอชุ่มคอมากนะครับผม
ๆใช่
วันนี้พบวันนี้ลาไปก่อนเลยพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ